มาแพ็คปลาทูส่งกันค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้ออเดอร์มาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะเป็นปลาทูมันหรือว่าปลาทูฟีดนะคะ หรือว่าปลาทูหอมแล้วแต่ใครจะเรียกได้เลยนะ วันนี้ก็ของเพิ่งมาส่งถึงนะคะ ทุกคนนี่เลยแพ็คมาเป็นแบบนี้ให้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาแกะออกนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ทั้งหมดจะเป็น8กิโลนะคะ ทุกคน1กิโลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ1โลเขาจะแบ่งให้เป็น1ถุงแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ1ห่อที่มาเมื่อสักครู่ในถุงขาวนี้เนี่ยอันนี้1ถุงอันนี้2ถุงมันจะเป็นปลาทูนะคะที่ชาวเรเขาออกไปหามาแล้วก็หมักเกลือมาเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ค่อย มาส่งถึงเราเพราะฉะนั้นเนื้อของปลาทูเนี่ยค่ะจะไม่มีความเค็มมากนะคะทุกคนกำลังกินพอดีเลยค่ะสามารถใครนะคะสนใจนะคะอันนี้จะเป็น1กิโลนะคะ1ถุงเป็น1กิโลนะคะได้ประมาณ10ตัวหรือ10กว่าตัวได้เลยนะจ๊ะอันนี้1ห่อ1กล่องนะคะก็จะจัดส่งเป็น2กิโลนะคะก็จะใส่กล่องแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าก็ <laughs> อันนี้ส่งแบบเป็นลูกค้าที่กดเข้ามาเนาะค่ะทุกคนอันนี้ก็คือขอแพ็คแบบตามแบบอันนี้เลยนะคะแบบคือรีบด่วนนะลูกค้าบอกโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ขออนุญาตแพ็คแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะก็คืออาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เนื่องจากว่าโปรโมชั่นรอบเนี้ยปลาทูค่อนข้างราคาไม่สูงค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเราปักตะกร้าไว้ให้นะคะอันนี้จะเป็นปลาทู1ถุง1กิโล1กล่องมี2กิโลค่ะทุกคนทานได้เป็นเดือนใครอยากซื้อฝากอะค่ะให้คนในครอบครัวจะเป็นคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดหรือจังหวัดไหนนะคะที่ ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยเราก็จะส่งให้นะอันนี้ก็แพ็คแบบนี้เลยค่ะเป็นปลาทูที่มันอร่อยค่ะนำไปทอดก็ได้นะคะหั่นพริกนะคะซอยพริกซอยหอมค่ะบีบมะนาวนิดนึงนะคะตรงนี้จะทำให้ความเค็มของตัวน้องปลาทูค่ะ drop ลงไป ทำให้กินง่ายขึ้นสำหรับใครที่ไม่ชอบทานปลาทูที่มันออกรสชาติเค็มแบบมีความเค็มเลยคือไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วรอบเนี้ยที่เราสั่งมาแต่ละรุ่นนะคะมันจะไม่มีความเค็มมากขนาดนั้นนะคะทุกคนก็คือสามารถทานกับข้าวได้พอดีและยิ่งบีบมะนาวลงไปซอยพริกขี้หนูหอมแดงลงไปคือมันอร่อยมากทานแล้วฟินมากค่ะหนึ่งตัวคือทานได้แบบคือมันเวอร์ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นนะเดี๋ยวยังไงเราปักตะกร้าไว้ให้ใครสนใจที่ชอบทานปลาทูตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ4กิโล200ก็มีนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยอาจจะมีหลายโปรโมชั่นหลายราคานะคะลองเลือกดูแล้วกดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะทุกคนอย่าลืม